สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PIDFAH เทรดเดอร์สำหรับวันนี้ก็จะเป็น EP ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้มีการแจก indicator ฟรีเนี่ยมากกว่า สิบ ตัวให้สำหรับ เอ เอฟ ซี ชาว PIDFAH สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนใช้งานเน้นๆเลยในแต่ละตัวว่ามันใช้งานยังไง ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเครื่องมือทั้ง สิบ ตัวนี้ ก็สามารถที่จะกดลิงก์ใต้ description นี้นะครับ ส่วนวิธีรับเนี่ยก็ไปดูของคลิปที่แล้วได้เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้นะครับว่าคลิปไหน ก็ไปดูวิธีการรับแล้วก็ติดตั้ง ส่วนวิธีใช้งานก็เดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆ มากันที่ตัว Tool ครับ แน่นอนครับ อย่างที่บอกว่าตัวที่ใช้งานที่สามารถให้เราหาจุดเข้าเทรดได้เนี่ยจะมีประมาณ หก ตัวด้วยกันเนาะก็จะมีตัวนี้ Premium Discount Zone Market Structure Market Section Clock Sentiment Sto นะครับ Engulfing Pattern ส่วนพวกเนี้ย เอฟ เอ็กซ์ Risk Control Crypto Risk พวกเนี้ยจะเป็นเครื่องมือทางการเงินหมดเลย พอเรามาหน้าที่สองเนี่ยก็เหมือนกันครับ แต่สำหรับหน้าที่ สอง ตรงเนี้ยจะเป็นเป็นตัวบอกจุดเข้าอีก หนึ่ง ตัวเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการเสียเงินรายเดือนละ จะเป็น Gold Swing Structure แล้วก็ อี เอฟ Tunnel นะครับ ต้องบอกไว้ว่าใช้งานดีมากๆ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Premium Discount Zone หากใครยังไม่ได้รับกดตรงฟรีแล้วก็รับให้เรียบร้อยนะครับ ผู้ใช้งานทุกคนต้องมี Tradingview มาที่ Indicator ผู้ได้รับเชิญเท่านั้นหาเครื่องมือที่มีชื่อว่า Premium Discount Zone ของ Algo Prime กดเข้ามา หนึ่ง ครั้ง อย่างตัวเครื่องมือนี้ที่มันมีชื่อว่า Premium Discount Zone เอาง่ายๆครับ Premium เนี่ยก็คือของแพง ของแพงเนี่ยมีใครต้องการซื้อไหมครับ ผมเชื่อเลยว่าไม่มี ถูกไหมครับ เราต้องรอซื้อตอนไหนครับ Flash Sale ลดราคาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น Discount Zone คือ Flash Sale ครับ คือโซนที่ราคาจะลดและเป็นจุดทำกำไร จุดซื้อที่คุ้มทุนมากๆที่เราจะซื้อ วิธีการใช้งานของตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้มันอิงมาจากตัว Fibonacci เนาะ บางคนเนี่ยขี้เกียจตี Fibo หรือว่าบางคนตีไม่เป็น ไม่เข้าใจการตี swing low swing high ของ Fibo เครื่องมือตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเนาะ อย่างเช่น ถ้ามันเป็นขาขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เราเห็นแล้วว่ากราฟมันสูงมากๆเลย แต่เราต้องการที่จะหาจังหวะซื้อตอนมันลดราคา เราจะซื้อได้ตอนไหนบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าเราอิงนะ เราจะตีจาก Fibo swing low ตรงนี้จุดต่ำสุดมา swing high ตรงนี้ เราก็จะได้โซนพรีเมียมตรงนี้คือราคาแพงซื้อไม่ได้ ซื้อไม่คุ้ม แล้วก็เป็น discount zone ข้างล่างเลย มันจะแบ่งให้ชัดเจนเลย ก็คือสีน้ำเงินเนี่ยของแพง ส่วนสีเหลืองๆเนี่ยของถูก ซึ่งในการใช้ตัวฟิโบนัชชีเนี่ยหรือการใช้โซนนี้ เวลาเราจะรอซื้อแน่นอนเครื่องมือตัวนี้ไม่ใช่ว่าเราเอามาแล้วเราต้องนั่งเฝ้ากราฟ แต่เป็นการ pending order ไว้ก็ได้ หรือวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าก็ได้ ไม่ต้องเฝ้ากราฟบ่อย ในราคา discount zone เนี่ยก็จะมีกรอบราคาสำคัญสำคัญนะครับของตัว Fibo อย่างเช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ก็ได้ เราสามารถ mark โซนนี้เอาไว้ในอนาคต หรือเราจะมา mark โซน หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก ตรงนี้เอาไว้ก็ได้ ซึ่งผมก็จะให้ trick เหมือนเดิมในการหาโซนต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้เราจะเห็นตัวเลขก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด แน่นอนครับ ถ้าแถว ห้าสิบ ถึง หกสิบเอ็ด เอ็ดจุดแปด มีแนวรับแนวต้าน Demand Supply เอฟ วี จี เอส เอ็น อาร์ Order Block อะไรก็ได้ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ ตรงนั้นแหละครับ คือโซนที่น่าสนใจในการซื้อ อย่างตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้มีอะไรครับอ่าตรงนี้มี Demand แต่เราอ่ะจะตีแบบง่ายๆเลยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เลยแล้วกัน ไม่ต้อง Advance อะไร เอา ห้าสิบ กับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ แล้วลบตัว Fibo ออกไป ทำสีนิดนึงเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าตรงเนี้ยจะเป็นโซนที่เราจะรอ buy ในอนาคตปิดตัวเครื่องมือออกไป จากนั้นเราก็แค่รอครับว่าถ้าราคาลงมาที่โซนกรอบราคานี้เราจะ buy ซึ่งกรอบราคานี้มีตรงไหนบ้าง สองเจ็ดสามสี่ นะเราก็อาจจะเขียนเอาไว้ไว้บอกตัวเองนะครับ สองเจ็ดสามสี่ ถึง สองเจ็ดสี่ศูนย์ ว่าเป็นจุดที่เราจะใช้ในการหาจุดเข้า buy ก็ได้ อย่างเช่นตรงนี้ทุกคนก็สามารถเลือกได้ว่าในกรอบราคาเนี้ยจะเล่นตรงไหนบ้าง ถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ย เอ็ม เอ็ม ในโซนนี้หรือว่าบริหารเงินในโซนนี้ อย่างเช่นเอาโซนแรกก่อน อาจจะเป็น เอส แอล ใต้โซนตรงนี้ ไม้แรกอาจจะเป็นอย่างนี้ จะเล่นไม้เดียวก็ได้นะ หรือว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ชอบเอาตรงกลางดีกว่ากำลังดี เอส แอล ก็จะลดลงสั้นลงตัว ที พี ก็จะเก็บได้มากขึ้น หรือว่าเอาแบบปลอดภัยสุดๆเลย ฉันขอแบบโซนต่ำๆดีกว่า เอส แอล ฉันขอ สามร้อย จุด สองร้อย จุดอะไรก็ว่าไป แต่ ที พี ขอรีดแบบเต็มที่หน่อย จะเอาแบบนี้ก็ได้ หรืออีกแบบหนึ่งแบบนี้เป็นแบบที่ผมชอบใช้มากๆก็คือการบริหารเงินในกรอบนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าราคามันจะลงมาตรงไหน แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วย แต่โซนเนี้ยเป็นโซนที่เหมาะสมในการซื้อถูกไหม เพราะฉะนั้นผมก็จะตั้งไว้ปุ๊บตรงนี้อันหนึ่ง เอส แอล จะเป็นใต้กรอบนี้ครับ เอส แอล ประมาณหกร้อย จุด ตัว ที พี ก็อาจจะไม่ได้เก็บเยอะครับ อาจจะมาเก็บที่ สองพัน จุดตรงนี้ ไม้หนึ่งอ่ะ แล้วก็ไม้สองตรงนี้อาจจะรีดแบบนี้นะ แต่ว่าตรงเนี้ยออกหลอดเยอะไม่ได้นะ เอส แอล ต้องเท่ากัน ไม่สามารถออก lot size เยอะได้นะ อันตราย แล้วก็อาจจะมาชุดสามตรงนี้ ชุดสามเนี่ย เอส แอล สั้นสุดเลย เอส แอล แปดสิบ จุด แต่ถ้าได้ ที พี เนี่ย สองพันห้าร้อย จุด หมายความว่าถ้าสมมุติราคาเนี่ยลงมานะ เกี่ยวอันเดียว เราจะได้แค่อันเดียว แต่ถ้าลงมาเกี่ยวหมดเลยปุ๊บแบบนี้เกือบโดน เอส แอล แล้วก็กลับขึ้นไป เราจะได้กำไรทั้งหมด สองพันจุดหนึ่ง ไม้ สองพันสองร้อยจุดหนึ่ง ไม้ และ สองพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ไม้ โอ้โห เกือบเท่าไหร่เนี่ย ห้าหกพัน จุดละนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกี่ยวกี่ไม้นะครับ ถ้าราคาลงมา ราคาไม่ลงก็ไม่เล่นครับ นี่คือการใช้นะครับ Premium Discount Zone เอามาช่วยให้การเทรดของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นแค่นั้นเองครับ เห็นไหมตอนนี้ยังไม่เกี่ยวออเดอร์เลย ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะครับ ก็รอต่อไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ลงมาก็ไม่เล่น อ่า ตรงนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้เกี่ยวไม้หนึ่งไม้สองเกี่ยวโซนเรียบร้อยสองไม้แล้ว จากนั้นก็แค่รอว่าจะ เอส แอล หรือ ที พี มันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ในเรื่องของการเทรดขึ้นมาไหมตอนนี้จะปิดเก็บกำไรทั้งหมดก็ได้นะ เพราะว่าเราบวกอยู่สองไม้ หรือว่าจะถือรอชนแบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับวิธีการใช้งานแบบเรียบง่ายเลย ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้ง่ายมากนะครับสามารถที่จะช่วยให้มือใหม่หรือว่าเทรดเดอร์หลายๆคนทำกำไรแบบเรียบง่ายได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเครื่องมือตัวนี้นะครับรีบรับนะ เพราะว่าตอนนี้ผม support ให้ฟรีอยู่นะครับถึง สิบ ตัวด้วยกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากฟังวิธีการใช้งานเครื่องมือตัวนี้ไปแล้วง่ายไหมครับเหมือนเดิมนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้และอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพิมพ์คำว่าง่ายมากๆลงมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ